เพื่อนครับวันนี้ มาไหว้พระธาตุพนมนะครับ จังหวัดนครพนม อำเภอพระธาตุพนมนะครับไม่ได้อยู่ที่ตัว อำเภอเมืองนะครับผมพระธาตุพนม เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับผม เป็นบุญนะครับวันนี้ อันนี้นะฮะ จุดเทียนแล้วนะธูปเทียนนะเพื่อนๆ มาบูชาพระธาตุพนมนะครับ คำบูชาก็จะอยู่ตรงนั้นนะฮะ คำไหว้พระธาตุพนมนะครับสตุ ปุริมายะทักษินายะปัจฉิมายะอุตตรายะ เหทิมายะ ปริมายะทิสายะ กัปปนะสิริสมิง ปัปพเต มหากัสสเปนะ ทาปิตังพุทธปุรังคตาตุงศิระสานะมามิ คัมมยอด เสตชัต ตังสุวรรณ ระชตังระตะนังปะนีตัง พุทธปุรังคะเจติยังอหังวันทามิ สัพพทา สาธุ
มีหลวงเอาดอกไม้มาไว้นี่
ปักเลยนะอุ๊ย เกิดงานเข้า บรรยากาศรอบๆนะเพื่อนๆ เข้ามาข้างในแล้วนะครับผม ไหว้พระธาตุพนมแล้วนะครับ ทีนี้ก็ เดินทางกลับแล้วครับเพื่อนๆ พระธาตุพนมครับผม ได้มาไหว้ครับ อาคารแบบโบราณครับ เหมือนจวน เจ้านายสมัยเก่าเลยครับเพื่อนๆ กำลังก่อสร้างบูรณะใหม่ เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นอะไรกันแน่ สร้างปีมะเสงพ.ศ. 24อะไรวะ72นะครับ สถาปัตยกรรมเมื่อก่อนสวยจริงๆครับคลาสสิก กุติศิลาภิรัตน์นะครับ พระครูสิริเจติยานุรักษ์เจ้าผู้ช่วยเจ้าวาด พระอารามหลวงชั้นเอกวัดพระธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม โอ้โหเพื่อน งดงามมากเลยครับ ดูบริเวณโดยรอบ พระศรีมหาโพธิ์ ประวัติไม่บรรยายแล้วกัน บรรยากาศโดยรอบนะครับด้านหน้า ดู ยอดพระธาตุพนมครับ ชัด เพื่อนๆนี่นะครับ อยากให้มาสักครั้งนะครับ นะครับสำหรับคลิปพระธาตุพนมนะครับก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพาไปไหนเดี๋ยวจะไม่แจ้งนะครับจะลงให้ดูอย่างเดียวเลยสวัสดีครับ